วิมายนาฏการ วิจิตรลีลาเหนือฝั่งลำน้ำมูล
ปัดโธ่ อ้ายหิวจนสิเป็นลมอยู่แล้ว บักแก้วมัน
จังเสียหมามันยังบ่แห้งเลย
ผู้ใดเลยจะล่วงรู้ว่า นี่เป็นห้วงเวลาอันรื่นรมย์สูงสุดของวิมายปุระ
Really often that we can see such a beautiful show like this, and especially the point is it is for free. <laughs>
สำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะ ยังจะมีให้ท่านดื่มด่ำอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าญาติพี่น้องของท่านไหนพลาดการแสดงในชุดนี้นะคะ เราจะจัดให้ท่านชมอย่างเต็มอิ่มอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ สำหรับการแสดงในวันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยความประทับใจนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมชมการแสดงในครั้งนี้นะคะ และก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุหฤทธิ์ ชาญวนางกูล ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมานะคะ คุณรุ่งทิพย์บุขุนทศนะคะ ว่าที่ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมานะคะภริยาท่านนายอำเภอนะคะ หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือผู้เข้าร่วมชมการแสดงในครั้งนี้ทุกท่านทั้งพี่น้องชาวอำเภอพิมายนะคะ แขกจากทั่วประเทศนะคะ ครั้งต่อไปนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ขอเชิญท่านมารับชมการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ